ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิวว่านะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ครับจะเป็นการสอนครับบ้าน7นะครับขึ้นไปโจมตีบ้าน8ยังไงให้ได้3ดาวนะครับ แต่ก็ไม่การันตีที่จะได้3ดาวทุกรอบนะครับแต่ผมไปลองตีมาแล้วนะ ก็ได้3ดาวแทบทุกรอบนะประมาณ 80-90% เลยนะครับก็นี่เป็นบ้าน8หมดเลยนะที่ผมไปตีนะผมก็ใช้บ้าน7นะเพราะว่าถ้วยผมนะครับขึ้นมาถึง 1,805 นะมัน หาบ้าน7ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับก็จะดันถ้วยต่อมันก็อาจจะต้องดันกับบ้าน8นั่นเองนะครับแต่ก็ มันก็ได้ไม่เยอะขนาดนั้นเนาะได้3ได้4บ้างหาได้นานอาจจะได้24บ้างนะแต่เวลาโดนทีนึงก็ยับนับ39 47นะ มันเหมาะสำหรับคนเพื่อนๆนะครับที่อาจจะบ้าน7อยู่แล้วอยากดันถ้วยขึ้นไป 2,000 นะอาจจะต้องการเพชรเพื่อเอาช่างหลังที่4หรือหลังที่5ก็แล้วแต่นะครับก็สามารถเอาลองไปใช้กันดูได้นะครับ แต่ก่อนที่เข้าไปรับชมเนื้อหานะครับฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องผมเลยนะครับก็ยังไงฝากรบกวนนะสละเวลานิดนึงนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมก็จะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนั่นเองนะครับขอบคุณมากเลยครับก็ผมจะใช้สูตรเป็นเหมือนสูตรบ้าน7ที่เคยลงไปเลยเนาะก็เป็นมังกร10ตัวนะครับแล้วก็น้ำยาสายฟ้านะเป็น6ขวดนะเป็นเลเวล4นะมังกรก็เป็นเลเวลตันนะเลเวล2นะแล้วก็ขอบอลลูนนะครับเป็นทหาร clan นะเป็นเลเวลตันของบ้าน6บ้าน7นะขออภัยที่จะขอได้ก็คือเลเวล6 4ลำนั่นเองนะแล้วก็เราต้องใช้ผู้กล้านะครับก็คือ Barbarian King ด้วยนะครับเวล5เลยนะครับอาจจะเวลน้อยกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะช่วยเก็บขอบนะ การโจมตีของผมนะผมจะเน้นไปที่ยังไงเดี๋ยวขอมาดู replay นะครับ บ้านหลังล่าสุดที่ผมไปโจมตีกันก่อนนะก็ขอ stop ไว้เท่านี้นะ ก็สูตรนี้นะถ้าเจอทหาร clan ก็ยังสู้ได้นะแต่ว่าถ้าเราบางทีเราไปปล้นนะบางทีมันจะมีป้อมที่ up นะมันก็เลยอาจจะทำให้เราตีง่ายแต่ถ้าใน war ก็อาจจะไม่ up นะแต่ผมก็เคยนะโจมตีป้อมที่ไม่ได้ up เลยนะแล้วก็ตันด้วยแต่ก็ยังคงได้3ดาวนั่นเองนะครับ ผมจะเน้นไปที่อะไรนะอันดับแรกผมจะยังไม่รีบลงกรนะผมจะผ่าป้อม ป้อมพลุนะหรือป้อมสอยไปสักหนึ่งป้อมก่อนนะกรณีที่เขาอาจจะวางติดกันไว้แบบนี้นะครับสมมุติว่าผมให้ ป้อมปืนแคนนอนนี่เป็นป้อมพลุก็แล้วกันนะถ้าเขาวางไว้ติดกัน2ป้อมเป็นป้อมพลุ2อันติดกันแบบนี้เราอาจจะผ่า ทีเดียว5ขวดนะครับพังไปถึง2ป้อมเลยนั่นเองแต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราจะผ่าได้แค่ป้อมเดียวนะครับเราก็ต้องมาตัดสินใจเลือกกันนะครับก็ มันจะเป็นเลเวล อาจจะเป็นเลเวล5เนาะผมถ้าจำไม่ผิดนะมันจะเลือด 1,000 นะครับถ้าอาจจะเป็นเลเวลมากกว่านี้นะอาจจะใช้มากกว่านี้นะน้ำยาสายฟ้านะแต่ที่ผมใช้ปกติเลยก็คือใช้น้ำยาสายฟ้าทั้งหมด5ขวดนะเพื่อผ่านะป้อมก็จะพังไป1นะแล้วผมอาจจะ ใช้ไปผ่าป้อมจุดอื่นที่ผมต้องการผ่านั่นเองนะ ก็อันดับแรกเนาะผ่าไปสัก1ป้อมก่อนแล้วก็จะเหลือน้ำยาสายฟ้า1ขวดนะอาจจะไม่เหลือก็ได้ผ่าไปหมดเลย6ขวดก็ได้นะครับจากนั้นเราจะมาดูนะครับว่าป้อมลมเขาหันไปทางไหนนะครับก็ก่อนที่จะ ก่อนที่จะผ่าเราก็อาจจะต้องมาดูป้อมลมก่อนนะว่าหันทางไหนแล้วเราต้องการจะเข้าทางไหนนะสมมติก็หันมาแบบนี้นะแล้วผมอาจจะต้องการเข้าทางด้านซ้ายนะผมก็เลือกที่จะผ่ามาทางด้านขวานะเพราะว่าถ้าผมผ่ามาทางด้านซ้ายผ่าป้อมนี้นะ ป้อมพุที่เขาเหลือจะกระจายกันนะก็อาจจะต้องเข้าด้านบนนะก็ส่วนป้อมลมแต่ป้อมลมอยู่ไกลนะก็อาจจะเข้าด้านบนก็ได้นะแต่ถ้าเราจะผ่ามาทาง ป้อมนี้นะเราก็ต้องเข้าทางด้านซ้ายนี่นั่นเองนะเพื่อขนานไปกับป้อมนะ พอเราผ่าเสร็จนะเราก็จะ ส่งนะครับ มังกรนะมาเล็มขอบสัก2ตัวนะครับตัวนึงเล็มขอบทางด้านนี้อีกตัวก็เล็มขอบทางด้านนี้นะแล้วเราก็ลงไปหน้ากระดานไปตามป้อมสิ่งก่อสร้างเลยนะครับก็จากนั้นพอเราลงมังกรไปแล้วนะมังกรเริ่มเข้าไปแล้ว พอมังกรอาจจะเริ่มโดนป้อมพลุยิงแล้วเราก็ส่งบอลลูนที่เป็นทหารแคนแล้วนะไปทางป้อมใดก็ได้ที่เราคิดว่าฝั่งนั้นนะมีมังกรน้อยเกินไปนะหรือว่า มังกรอาจจะยังไม่ได้ไปเป่าเจ้าป้อมพลุนะเราก็ตัดสินใจเอาแล้วอาจจะลงทางด้านล่างด้านบนก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะแล้ว Barbarian King นะเราก็ลงไปนะช่วยเล็มขอบนะโดยไม่ต้องไปกด ability ของเขานะเราจะปล่อยให้เขากด ability เอง auto ตอนที่เขากำลังจะน็อกนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดู replay กันเลยดีกว่าครับ นี่ผมเลือกที่จะผ่าไปที่ป้อมไหนผมเลือกที่จะผ่าไปที่ป้อมทางด้านขวานะครับผมก็จะผ่านะให้ครอบคลุมถึง3ป้อมเลยก็คือป้อมพลุป้อมธนูแล้วก็ป้อม Wizard Tower นั่นเองนะถ้าตรงนี้เป็นป้อมอีกป้อมหนึ่งก็จะได้ถึง4นะแล้วก็ ค่อยๆผ่าไปทีละขวดก็ได้นะถ้าเล่นใหม่ๆนะเราไม่ต้องรีบลงรัวๆนะเราดูกะระยะก่อนนะว่าผ่าแบบไหนได้ครอบคลุมป้อมมากที่สุดนะพอเราผ่าเก่งๆลงเก่งๆแล้วเดี๋ยวเราจะชินเองอัตโนมัตินะพอผมผ่าอันนี้เสร็จนะผมอาจจะผ่าไป5ขวดนะเนี่ยผ่าขวดที่5นะแล้วจะเหลือ1ขวดนะป้อมพลุก็แตกไปนะผมก็จะมาผ่าตรงไหนนะผมอันนี้ผมน่าจะผ่าตรงนี้นะเพราะมันจะครอบคลุมป้อมนี้ป้อมนี้หรืออาจจะป้อมนี้ด้วยนะก็แล้วแต่ตำแหน่งที่เราผ่าเองนะไม่แน่ใจผมอาจผ่าด้านบนนะ แต่ความจริงควรจะผ่าด้านล่างนั่นเองนะเดี๋ยวดูกันนะ ผมเลือกที่จะผ่าด้านล่างนะเราจะผ่าไปโดนป้อม Wizard ป้อมธนูแล้วก็ป้อมพลุไปด้วยนั่นเองนะจากนั้นเดี๋ยวผมจะเล็มขอบด้วย มังกรผมจะอาจจะลงตรงนี้1นะแล้วอาจจะลงตรงนี้1นะเดี๋ยวดูกันนะว่าเป็นอย่างนั้นไหมใช่จริงๆด้วยนะครับก็ลงนี้นะ แล้วอีกตัวหนึ่งผมลงตรงไหนนะครับลงเป็นตรงนี้นะไม่ถึงนี่นะแล้วผมก็ลงหน้ากระดานไปเลยนะครับก็ขนานไปกับป้อมพลุนะแล้วผมรู้สึกว่ามังกรฝั่งนี้จะเข้าถึงป้อมพลุได้ไวกว่านะผมจึงเลือกที่จะปล่อยบอลลูนนะเพื่อเข้าชาร์จทางป้อมพลุทางด้านฝั่งนี้นั่นเองนะครับ แล้วผมก็จะเลือกลง Barbarian King นะครับทางด้านไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนเลยนะสะดวกทางไหนลงทางนั้นครับก็ลงไปให้เขาช่วยเก็บขอบนะมังกรเราจะได้เข้าด้านในเพื่อไปทำลายป้อมด้านในนั่นเองไม่เสียเวลา พ่นไฟใส่ป้อมที่อยู่ด้านนอกนั่นเองนะครับแล้วนี้เขามีฐานเฝ้าแคนเป็นมังกรนะครับแล้วมังกรบินออกมานะแต่ว่านะครับเขาก็วางป้อมพลุได้ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับก็เลยอาจจะโดนมังกรเราเป่าแตกไปทั้งสองป้อมนะ ตอนนี้นะครับป้อมพูก็ด้านล่างแตกนะ ด้านบนแตกไปนะครับ แล้วก็เหลือมังกรเขาที่มาสู้กับมังกรเรานะ ก็สูตรนี้ไม่ต้องล่อแคนนะ เราปล่อยแบบนี้ไปเลยนะ เดี๋ยวมังกรจัดการเองนะ เพราะมังกรเฝ้าแคนเขามีได้แค่1นะ แต่เรานะมีได้มากกว่า1นั่นเองนะ ยังไงเราบุกเราชนะอยู่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอไปเลยครับ รอให้มังกรเราทำลายสิ่งก่อสร้างไปเลยนะ ก็มันก็มังกรเราเหลือเยอะนะ โอกาสที่จะ3ดาวมันก็สูงนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ให้ดู replay ต่อไปอีกนะ เดี๋ยวผมอาจจะไปโจมตีจริงสัก1รอบนะครับ ก็โอเคนะ ก็การโจมตีถัดไปนะ การโจมตีครั้งที่2นั่นเองนะ ก็เป็นยังไงครับแปนนี้นะ ผมจะวิเคราะห์เลยนะ อันดับแรกเราเห็นนะ เขาหันป้อมลงไปทางด้านนี้นะ แล้วเขา วางป้อมผุไว้แบบนี้นะความจริงถ้าลงตรงนี้อาจจะผ่าได้ถึง2ป้อมนะแต่ผมอาจจะไม่ผ่าตรงนี้นะ ผมอาจจะเลือกผ่าตรงนี้นะ ให้มันครอบคลุมป้อมลมกับป้อมวิสาทนะ แต่ผ่านี้ก็ได้นะ ได้ถึง2ป้อมแล้วเข้าทางนี้ก็ได้นะ หรือจะผ่าทางด้านนี้แล้วเข้าทางด้านซ้ายก็ยังได้นะ โอเคครับ มาดูกันนะผมทำยังไงนะผมเลือกที่จะผ่าด้านนี้นะก็ครอบคลุมไปถึงป้อมธนูไปด้วยเลยนั่นเองนะ ก็ครอบคลุม4ป้อมนะ แล้วเหลืออีก1ขวดนะผมอาจจะผ่าข้างล่างนะ ใช่ครับ มันจะครอบคลุมป้อมวิสาทไปด้วยนั่นเองนะ แล้วผมก็จะลงเล็มขอบด้าน บนกับด้านล่างนะ ทางที่ผมจะปล่อยมังกรขนานไปแนวนี้นะ ปึ๊บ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 แบบนี้นะ แล้วเขาก็จะพุ่งตรงเข้ามาชาร์จป้อมพลุที่วางขนานกัน2ป้อมด้านในนะนี้ก็วางลึกอยู่พอสมควรนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะปล่อยบอลลูนตามมาทันทีเลยนั่นเองนะครับ ก็ ปล่อยบอลลูนตามเข้ามาครับ แล้วก็ปล่อย Barbarian King นะเหมือนเดิมนะ ให้ช่วยเล็มขอบเนาะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจ Barbarian เลยนะครับ เดี๋ยวเขาทำหน้าที่เขาไปนะ พอเขาจะน็อกเดี๋ยวเขาจะกด ability เองอัตโนมัตินะ เพราะว่าเราอาจจะตั้งค่าไว้แล้วนะ ถ้าใครที่ไม่ได้ตั้งค่าให้ Barbarian King นะ ตอนจะน็อกแล้วกด ability อัตโนมัติก็ลองไปตั้งค่ากันดูนะครับ อยู่ในส่วนของการตั้งค่านั่นเองนะ โอเคครับ ก็อันนี้ไม่มีทหารเฝ้าแคนนะ มันก็จะเลยง่ายนะ อันนี้อาจป้อมเขาไม่ค่อยได้อัพด้วยนะ ถ้าเมื่อกี้ผมก็มองไม่ทันนะ แต่เราก็ได้3ดาวมาแบบไม่ยากนะ โจมตีผมโจมตีบ่อยแล้วเนาะ ก็บ้าน7ก็ยังสามารถโจมตีบ้าน8ได้3ดาวแบบไม่ยากนะ แบบนี้นะ <laughs> ถ้าขึ้นไปบ้าน8ใช้สูตรนี้ยังไงก็3ดาวแบบ confirm เลยนะครับ ก็ถัดมาการโจมตีครั้งที่3เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็อันนี้จะเป็นการ replay ครั้งสุดท้ายนะ เดี๋ยวผมจะไปโจมตีจริงให้ดูสัก1รอบนะครับ ก็อันนี้นะเขาหันป้อมลงมาทางด้านนี้นะครับเขาหันมาเพื่อให้ครอบคลุมป้อมพุทั้ง3ป้อมเลย แล้วป้อมพุเขาเป็นเลเวลตันแล้วอาจจะต้องใช้น้ำยาสายฟ้า6ขวดนั่นเองนะ แล้วผมจะผ่านด้านไหนนะ ผมก็ น่าจะผ่านป้อมนี้นะ เพราะว่าผมอาจจะเข้าทางด้านหลังนะ มันเข้าได้หลายทางนะ ความจริงผ่าป้อมนี้ก็ได้นะ แล้วก็เข้าทางด้านขวานะครับ หรือผ่าด้านนี้นะ แล้วเข้าไปทางด้านหลังนะ ก็อาจจะไกลหน่อยนะ หรือจะผ่าป้อมด้านนี้แล้วเข้าทางด้านซ้ายล่างก็มันก็ไกลเหมือนกันหมดนะ เดี๋ยวดูนะผมผ่าไหน ผมอาจจะผ่าป้อมตรงกลางนี้ ผมไม่ได้ผ่าตรงป้อมตรงกลางนะ ผมเลือกที่จะผ่าป้อมนี้นะ เพราะว่ามันครอบคลุมป้อมวิสาทป้อมแล้วก็ป้อมตรงนี้ด้วยนั่นเองนะ แล้วผมอาจจะเข้าทางด้านขวาล่างนั่นเองนะ เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมผ่าอันนี้นะ ผมอาจจะเข้าไกลเกินไปนะ มังกรเราอาจจะเจ็บตัวหนัก เพราะว่าอาจจะโดน มังกรเราต้องเข้ามาพ่นไฟใส่คลังถึง4ครั้งนั่นเองนะถ้าเข้าทางนี้จะโดนแค่2นะก็ตัวถ่วงเวลามันจะน้อยกว่านั่นเองนะ ก็โอเคครับก็ผ่าไปนะ4ขวด5ขวด5ขวดแตกอยู่ดีนะเป็นตันของบ้านเลเวล8ก็เถอะนะก็โดนไป5ขวดแตกนะจากนั้นผมก็มาผ่าทางด้านนี้ความจริงผ่าทางไหนก็ได้แหละผ่าตรงนี้ก็ยังได้นะก็แล้วแต่นะแต่ผมรู้สึกว่าฝั่งนี้มันอยู่ลึกกว่านะกว่าที่มังกรเราจะเข้าไปนะมันก็ผมก็เลยเน้นที่ เอาตรงนี้ให้มันโดน damage ไปสักหน่อยนะเดี๋ยวมังกรบอลลูนเราเข้าไปชาร์จก็มันจะแตกไวขึ้นนั่นเองนะครับก็ผมก็จะลงมังกรนะเป็นมุม2มุมนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงขนาดหน้ากระดานไปเลยนั่นเองนะครับ จากนั้นนะเดี๋ยวผมก็จะลงมังกรตามบอลลูนตามไปทางด้านล่างนะ ก็ลงบาเบเลียนไปช่วยเล็มนะเพื่อให้ มังกรเซตนี้นะพุ่งเข้าด้านในนะเพราะว่าฝั่งนี้มันป้อมพูอยู่ลึกมากนั่นเองนะผมก็ลงบอลลูนไปนะให้บอลลูนเข้ามาชาร์จป้อมพูทางด้านนี้นะเขาก็ต้อง บินมาโจมตีป้อม wizard ก่อนนะอาจจะบินมาโจมตี cannon ก่อนแล้วเดี๋ยวลอยเข้าไปโจมตีป้อมพูที่หลังนะ ก็มังกรเราก็ทำหน้าที่ช่วยไปนะแล้วบอลลูนเราก็เข้าไปทำลายป้อมพูป้อมนี้อย่างที่เราวางแผนไว้นั่นเองนะ ก็แตกไปนะครับแล้วบอลลูนก็เกือบพังนะแต่บอลลูนเหลือ2ลำนะมันก็เลยน่าจะ2ลำนะใช่จริงๆด้วยก็เลย ป้อมพูก็แตกไปนะ ก็จากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรครับสูตรนี้ปล่อยเลยปล่อยฟรีเลยแต่ถ้าเขาวางกระต๊อบช่างก่อสร้างไว้ข้างนอกแบบ4มุมแบบนี้นะถ้าสมมุติเราจะเข้ามุมล่างนะเราต้องปล่อยมังกรเล็มนะจุดละมุมก่อนนะมุมละตัวนะพอมังกรเล็มเลยเพิ่งปล่อยเพิ่มนะปล่อยมุมละ1นะครับแล้วพอ กระต๊อบช่างก่อสร้างเขาแตกไปนะแล้วมังกรเราเริ่มบินเข้ามาเซตอยู่ข้างในนะเหมือนที่เราลงปกตินะเราค่อยลงมังกรชุดที่เหลือนะลงเป็นหน้ากระดานตามไปนั่นเองนะก็เพื่อนคงอาจจะเข้าใจนะที่ผมอธิบายนะ ก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองโจมตีให้ดูสักหนึ่งรอบนะก็อาจจะหานานสักหน่อยนะก็มันเป็นถ้วยสัก 1,800 แล้วเนาะก็อาจจะเจอบ้าน9เยอะนิดนึงนะครับบ้าน8อาจจะไม่ค่อยเจอเนี่ยเปิดมาก็เจอบ้าน9เลย1หลังนะครับ โอ้โหก็การดันถ้วย 2,000 ก็สำหรับผมก็ผมล้มเลิกแล้วเดี๋ยวอาจจะไปดันตอนบ้าน8นั่นเองนะเพราะว่ามัน ผมไม่ได้ว่างมาออนตลอดนะครับก็อาจจะต้องปิดจอปิดไปพักบ้างแล้วไปบางทีเวลาเราไปปิดจอไปนะแล้ว โล่เราหมดพอดีนะ <laughs> โดนตีทีนี่จุกๆนะโดนไป30กว่า40เลยก็มีนะบางที ลงดีๆหน่อยอาจจะโดนแค่11ถ้วยนะแบบล่าสุดนะแต่มันก็น้อยนะครับ <laughs> โดนทั้ง10รอบอาจจะดวงดีสัก1รอบนะ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะไม่ได้ช่วยให้เราดันง่ายขึ้นเลยนะแต่ใครถ้าว่างออนทั้งวันนะก็จัดไปนะก็ใช้สูตรนี้ไปบุกบ้าน8ได้แบบยับๆนะอันนี้ผมก็บ้าน8ผมก็เจอแบบ12ถ้วยนะแล้วเขาวางแปลนไว้แบบนี้นะผมดูป้อมลมนะครับ อย่างที่เราบอกกันป้อมลมหันไปด้านขวาด้านขวานะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเข้าทางไหนดี ผมน่าจะผ่าให้โดนป้อมลมไปด้วยแล้วกันนะตัดปัญหาป้อมลมไปเดี๋ยวผมเข้าทางด้านบนนะแต่ป้อมนี้บานิตันอาจจะไม่ได้3ดาวหรือเปล่านะตันสุดๆเลยนะดูป้อมธนูก็ตันนะโอเคผ่าไปเลยแล้วกันนะปึ๊บ1 2ค่อยๆผ่าไม่ต้องรีบนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังผ่าไม่แม่นนะค่อยเล็มค่อยเลาะไปนะชิวๆงานละเอียดฮะ ลงตรงนี้1ขวดนะ จากนั้นนะ ลงเล็มขอบปึ๊บปึ๊บนะแล้วก็ลงหน้ากระดานไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ลงบอลลูนตามไปนะ เตรียมนะ ปึ๊บลงไปเลยแล้วกันตรงนี้เราไม่รีบลงนะเดี๋ยวบอลลูนเราอาจจะโดนป้อมสอย ตายไปตกไปหลายลำนั่นเองฮะ ก็โอเคตอนนี้เราก็รอครับผมก็ปล่อยแบบเล่นคิงลงไปเล็มขอบไปแล้วแล้วมีมังกรเฝ้าแคนด้วยนะแปนนี้ <laughs> โอ้โห ตีโชว์สดๆก็ท้าทายสุดๆเลยนะก็ บ้านตันไม่พอนะป้อมตันไม่พอยังมีมังกรเฝ้าแคนอีกแล้วป้อมผู้ฝั่งนี้นะครับไม่แตกนะผมว่าอาจจะไม่ได้3ดาวนะแบบนี้เราต้องมาลุ้นนะว่ามังกรกลุ่มนี้นะจะมาทำลายป้อมพูได้ ทันเวลาไหมนะครับก็รู้สึกว่าจะเจ็บหนักไปกันไปพอสมควรนะ แล้วมังกรเราเหลือน้อยนะอันนี้ก็เป็นบ้าน8ตันนะครับ ก็มันก็โจมตีได้ในระดับหนึ่งนะที่แบบว่าไม่ค่อยตันมากนะก็ อาจจะไว้ด้านถ้วยได้นะแต่ถ้าเอามาจริงจังแบบว่าจะตี3ดาวทุกรอบนะก็อย่างที่ผมบอกไปนะมันโอกาสประมาณ 80-90% นะอันนี้ก็มันป้อมตันหมดเลยนะแล้วเขาก็ไม่ได้อัพสักป้อมนะแล้วมีทหารเฝ้าแคนด้วยนะมันก็อาจจะไม่ได้3ดาวนะอันนี้ไม่ได้2ดาวด้วยซ้ำนะก็ จบไม่ค่อยสวยนะสำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็ยังไงเพื่อนๆอาจจะลองไปปรับใช้ได้นะกรณีที่อาจจะเราลงวอลเนาะแล้วจะอาจจะเจอบ้าน8ข้ามบ้านนะเพื่อนๆก็อาจจะไม่ต้องกังวลนะก็เราเป็นบ้าน7เราก็บุกตีแบบนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าจะไปดันถ้วยนะเพื่อนๆก็ใช้สูตรนี้นะครับไปดันนะมันก็อย่างน้อยก็ได้มา1ดาวแน่นอนนะก็อาจจะ2ดาวถ้าบ้านไม่ตันนะแล้วก็ อาจมีป้อมอัพนะหรือไม่อัพเลยก็ ในหลายๆสูตรในหลายๆแปนที่ผมได้ replay ให้ดูเนาะมันก็มีผสมกันไปนะก็อัพบ้างไม่อัพบ้างมีทหารเฝ้าบ้างไม่มีบ้างนะก็ยังได้3ดาวมานะแต่เหมือนแบบว่าเขา เหมือนโชคไม่เข้าข้างผมนะ ก็ <laughs> ปิดท้ายคลิปด้วยการ1ดาวโชว์ไปถึง1ทีนะ <laughs> ก็ยังไงนะฝากเพื่อนนะที่ เข้ามารับชมแล้วนะก็ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะก็ขออภัยด้วยนะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงลาไปเท่านี้ฮะก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ